สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับถ่ายทอดสดทางช่องเจ็ดสี เวลาประมาณบ่ายสองครึ่งเป็นต้นไป คู่แรกนั้นก็จะเป็นทีมพระเบกคอมแพคพบกับท่านมรกตดำสอเปรมบุตรพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสองปอนด์ คู่ที่สองกัปตันวันคงโอม เอ็ม บี เค พบกับทางด้านเพชรศรีนินปอมงคลอินพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์ คู่รองเพลงรายการวันนี้ช็อต พระเบกคอมแพคหรือจะช็อตพระรันชัยพบกับทางด้านเพชรกองฟ้าวอเทคโนหลวงปู่สวงพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์ และคู่เอกรายการวันนี้เป็นการแก้มืออีกครั้งนะครับเด่น ศิษย์นายกที่เวียบตะพงเคยพ่ายนอกมาเจอกับเพชรสังวานสอสมานกาเม่นหรือเจ้าตรงตัวปอพินพัฒน์เดิมนะครับพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์ นี่คือคู่มวยและน้ำหนักในวันนี้ แฟนคลับก็อย่าลืมนะที่ผมแนะนำอยู่ตลอด แอปพลิเคชัน สองสี่ ลายพักยกระบบอัตโนมัติ สิ่งดีๆที่ผมแนะนำ ผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วแฟนคลับเข้าไปกรอกข้อมูลเพื่อสมัครได้เลยนะครับ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย หากติดขัดหรือไม่เข้าใจตรงไหนโทรสอบถามผมได้ตลอดเวลานะครับ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ ผมพร้อมที่ให้คำแนะนำทุกๆท่านเลยนะครับที่ตรงนี้ราคาเรทช่องเจ็ดสีช่องสามอ้อมน้อยเนี่ย เปิดมาก่อนมันชกสองวันสามวันเลยนะครับรายการศึกมวยวันรายการยอดฮิตในเวลานี้เปิดมาก่อนมันชกเป็นอาทิตย์ แล้วก็ทุกวันที่มีมันก็จะมีราคาเรทหลังการชั่งน้ำหนักเปิดให้เราได้ศึกษาเข้าไปดูข้อมูลไว้นะครับนำมาเปรียบเทียบว่าเรทก่อนมวยชกหรืออะไรต่ออะไรลองไปทางไหนเราก็จะรู้เราก็เห็นด้วยตัวเองนะครับไม่มีใครหลอกเราได้แล้วก็ที่ตรงนี้ราคาร้อยละบาทสองร้อยละบาทเปิดให้เราได้ออกตัวบางทุนใช้สิ่งดีที่ตัวนี้เป็นหลักประกันในการหาเงินหาทองเลี้ยงครอบครัวเราได้นะครับ แอด พี เค สองสี่ ที่จะจบครบทุกความมันการันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงินนะครับต่อไปมาดูราคาเรทนะครับคู่แรกนั้น ทีมเป็นต่ออยู่ที่สามสอง เพชรนิพนธ์เป็นต่ออยู่ที่สามสองเช่นเดียวกันนะครับ จอร์ดเป็นต่ออยู่ที่เจ็ดสี่จะไหลไปสองหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็เด่นเป็นต่อเพชรสังวานเด่นเคยแพ้มาเป็นต่อห้าสี่ นี่คือราคาเรทมวยประจำวันนี้ต่อไปมาดูไม่รักไม่ชอบผมเลยนะครับคู่แรกนั้นทีมพระเอกคอมแพค ตัวนี้หนักแรงฝีมือดีรวดเร็วฉลาด มรกตดำในเขาในเหนียวหนึบอาวุธรุนแรงแต่ว่าช้าต้นๆเนี่ยไปก่อนแน่นอนสำหรับเจ้าทีม แต่ว่าปลายๆผมมองว่ามรกตดำนี่เขาในเหนียวหนึบแข็งแข็งแข็งแรง น่าจะเบียดแสงได้ และเบียดชนะได้ท้ายๆวันนี้ ลงทุนน้อยได้เยอะน่าลงทุนรองครับรองไปที่มรกตดำสอเปรมบุตรต้นๆต้องทำใจปลายๆลุ้นผ่าน หรือพลิกมาเป็นต่อก็ตัวบางทุนเอานะครับและมีโอกาสพลิกแสงได้ด้วยวันนี้คู่แรกเปิดหัวมารองไปที่มรกตดำสอเปรมบุตรเข่าในเหนียวหนึบศอกคมกริบ มาดูคู่ที่สองครับกัปตันวันงม ดับเบิลยู เค โอ ตัวนี้ซ้ายเนียนหนักแรง รวดเร็วฝีมือดีฉลาดนะครับ ส่วนเพชรนิพนธ์นี่ตัวเล็กเข่าในเหนียวหนึบกระดูกดีคู่นี้นะครับมวยเข่าเปิดมาเป็นต่อมวยฝีมือไม่ได้ครับ ต้นๆรองไปที่กัปตัน ฝีมือดีหน้าเสือดีฉลาดรวดเร็ว ต้นๆนี่มีโอกาสพลิกมาเป็นต่อเยอะมากและมีโอกาสพลิกชนะได้ด้วย มีโอกาสเตะสอนเชิงรุ่นพี่วันนี้ผมชอบไปที่กัปตันพันคม ดับเบิลยู เค โอ ฝีมือดีฉลาดรวดเร็วถอยตั้งรับวางแข้ง ขวางหน้าดันแทงผมมองว่าวันนี้เป็นมวยที่น่ารองมากครับ มาดูคู่ที่สามครับจอร์จพระเบกคอมแพควันนี้เจอกับเพชรก้องฟ้า จอร์จนี่เข่าในเหนียวหนึบ แข็งแกร่งแข็งแรงหน้าเสือดีเจอเพชรก้องฟ้าเพชรก้องฟ้าประเภทหนักแรงแต่ไว้ใจยาก เพชรก้องฟ้าในแข้งเนียนหมัดหนักศอกคมแต่ผมมองว่าจิตใจเป็นรองจอร์จเยอะ วันนี้ต้นๆอาจจะเบียดได้จอร์จไม่ไม่ใช่มวยที่กลัวหมัด เพชรก้องฟ้าจะมาต่อยหมัดจอร์จผมว่าโดนเข่าอ่วม ผมให้เป็นทีเด็ดในรายการครับวันนี้จอร์จพระเบกคอมแบกหรือเจ้าจอร์จ พระรันชัยมาดูคู่เอกรายการนี้ครับเด่นสินนายกทวีปตะพงช่วงนี้ร่างกายดีหนักแรงฟอร์มสดเคยพลิกแพ้มาแต่วันนี้ได้เปรียบน้ำหนัก เจอกับเจ้าตรงตัวปอพินพัฒน์หรือเจ้าเพชรสังวานสอสมานคาเมน ซ้อมอยู่ที่พีเคของเสียแขก เด่นนี่เขาในเหนียวหนึบแข็งแกร่งแข็งแรงแต่ว่าตัวเล็กนิดนึง เพชรสังวานใหญ่ยาววันนี้หนักแรง เป็นต่อต้องต่อเป็นรองต้องติดตามครับเพชรสังวานสอสมานคาเมนผมมองว่าจิตใจและร่างกายไม่เป็นรองวันนี้น่ารองมากครับสรุปไม่รักไม่ชอบวันนี้คู่แรกรองไปที่มรกตดำสอเปรมบุตรรอเบียดรอฟัน พลิกแสงไปท้ายๆ คู่ที่สองรองไปที่กัปตันวันเงิน ดับเบิลยู บี เค ฝีมือดีกว่าต้นๆผมว่าพลิกมาเป็นต่อค่อยตัวบางทุนเอา คู่ที่สามชอบที่จอร์จพระรันชัยอยากได้เท่าไหร่จัดเอานะครับและปิดท้ายรายการโดยเพชรสังวานซอสมานคาเมน เป็นมวยที่น่ารองวันนี้จะย้ำแค่นี้อีกครั้งครับขอบคุณสำหรับกำลังใจที่มีผมมาโดยตลอดพบในคลิปหน้า สวัสดีครับ